สำบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ของสาวหล้าน้อยทุกคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยิ่งดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอินดี้อีกแล้วทุกคนเลยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิพาทุกคนมาหาสาวนิดเพิ่นเนาะซึ่งสาวหล้าน้อยก็บ่ได้มาหาเพิ่นก็เป็นเวลาโลนเลยล่ะทุกคนเลย เอฟ ซี ก็คงสิอันคิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะโดยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็มากับทีมงานคือเก่าเด้อทุกคนเด้อก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยในเด้อเพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดยมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตชีวิตประจำวันของเพิ่นหั้นแหละทุกคนเลยอ่าเรื่องหัวใจของเพิ่นนำเนาะแต่โอเคเนาะทุกคนเนาะกลับไปหาทางสาวนิดเพิ่นเลยเนาะ โดยสบายด
สบายดีสนิท
สบายดี
ีโดยสบายดีทางสาวนิดเพิ่นเนาะ
แนมหลายๆกล้องเด้อ
<laughs> โดย
มื้อนี้มาสาม
เอาวันนี้เข้าเข้าพร้อมกันสามเลยเนาะทุกคน
โดยแมนแมน
เพื่อในเขาครับ แนะนำตัวให้แหน่
อิหยัง
เพื่อในสาวหล้าน้อย
โอ้สาวน้อยเนาะทีมงานนี่แหละ
สาวบุญเปียงแล้วก็บ่าวศิลัดนี่แหละ
โดยอ่ะก็ทีมงานเฮาหั้นแหละทุกคนเลย
เป็นอะไรสนิทหนาวบ่
หนาวอยู่ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มหวัดกำลังสิมา
อืม
เอ
เออคือว่าได้ยินข่าวว่าบ่สบาย
อโดยโดย
แม่นบ่สบายก็
อืม
แต่โดนแล้วถอดแต่แบบว่าเราก็กินยากินหยังไปหั้นนะ
โอ้เออเออ
โดย
แต่อันนี้ก็เป็นหวัดสองสามมื้อแล้วเป็นหวัด
วันนี้ก็เป็นวัน
อืมโดยโดย
อาทิตย์เนาะ
แม่น
มื้อหยุดแม่นบ่
แม่น แต่ว่าแต่ว่าลาก่อนได้
กันบ่หยุดก็สิบ่ได้พ้อเลาเนาะ
ลา
สามสี่มื้อแล้ว
โอ้
เออโดยโดย
บ่ได้ไปเวียกหลายมื้อเลย
โอ้ย
โดย
มันเป็นอะไรอ่ายังสิไปอยู่บ่หรือว่าอะไรในความคิด
ยังบ่แน่ใจคือกัน <laughs> ยังตอบบ่ได้
อืม
ยังคิดอยู่ว่าสิไปบ่หรือยังยังสิอยู่บ่หรือสิไปประมาณนี้นะยัง
โดย
เออเออ
ในเบิ่งอาการก่อนเนาะ
โดย
เบิ่งสภาพก่อนแล้วก็เราก็บ่อยาก อั่นตัดสินใจไปเองแบบปรึกษาเอื้อยก่อน
โดยโดย
อืม
ปรึกษาเอื้อยปรึกษาพ่อก่อนว่าว่าแนวใดว่าสิไปบ่หรือให้อยู่
โดย
แบบเราก็ยังเจ็บแบบซี้หั้นนะ
เป็นอะไรเจ็บมันหลังนะ
อืม
ปวดหลังแบบมันปวดร้อนร้อนนะ
โอ้โดยโดย
แบบเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเด้ทับเส้นเรายืนหลายก็ปวดได้กับเวลาอั่นเราอั่นเราก้มเราก้มแบบซี้นะเราเฮ็ดเวียกเราก้มก้มลงลุ่มแบบซี้
โดย โดยโดย
ผมมันเป็นโต๊ะเด้
อื
ก้มแล้วมันก็เข่งเข่งบ่นี้มันก็ปวดบ่นี้
ม โดย
กับอั่นเรายกเครื่องจั่งใดเราลุกขึ้น อั่นเที่ยวนั่งแล้วก็เที่ยวลุกแบบแบบว่าโยะลงอิหยังหั้นนะ
โดยโดย
เวลาลุกขึ้นมาลุกแรงเจ็บอีกเดะ
เออโดยโดย
มีแต่มีแต่เท่านั้นบ่หรือว่าในมีอย่างอื่นนำ
อย่างอื่นก็
ที่ว่าลางานน่ะ
กับหน้า หน้ามันแบบแพ้แมส
โอ้โดยโดย
ใส่แมสหลายแล้วมันขึ้นบ่
มันบ่ แม่นนี่เด้มันแพ้
อ๋อง่ายๆคือมันอบหั้นแหละเนาะ
อบแล้วมันแบบหน้าแพ้ง่ายอยู่แล้ว
อืม
อืม
อ๋อ
อากาศร้อนแฮ่งแฮ่งแพ้
โดย
อืม
อันอันนี้มันเป็นยามหนาวอะไรไข้แหน่นิดหนึ่ง
อืม
กี้ก็บ่ได้เป็นหลายปานนี้บ่
โดย
แม่นแต่กี้ก็ธรรมดานะมันก็เป็นอยู่ขึ้นอยู่กับเป็นเม็ดสองเม็ดแบบนี้นะ
แม่นแหละ ช่วงเฮามาตอนนั้นก็บ่ได้เป็นขนาดนี้เนาะ
อืมโดยโดย
แบบ เห็นหน้าตัวเองเป็นแฮงกว่าเก่าแล้วก็เลยแบบว่า
อืม
ตัดสินใจโอ้เฮ็ดได้เนาะ
<laughs> โดย
ลาก่อนนะมานั่งคิดนอนคิดนะ
ส่งจิตส่งใจเนาะเอ
รักษาตัวเองก่อนหั้นแหละ
อโดยโดย
เขาว่าหน้ายังเป็นแบบนี้ยังสิบืนไปเฮ็ดอยู่ก็ ถามความรู้สึกหลายคนก็ยังสิเฮ็ดอยู่บ่วะ คันเป็นแบบนี้นะ
<laughs> โดยโดย
ถ้า
มันแบบ
ถ้าว่าได้เงินหลายหรือว่ามีเงินค้ำหลายแต่ว่าหน้าตาบ่เซาะบ่ใสก็ คือว่าหั้นแหละเนาะ
แม่น
ไปทางใดก็มีแต่คนแนม
โดย
คือว่าเป็นจังว่าอยู่ หน้าเจ้าคือเป็นแฮงแท้เขาท้วงหลายหั้นนะ เฮาผู้แบบถูกเขาท้วงแล้วเฮาก็รู้สึกว่า
อืมโดยโดย โดย
ป๊าเป็นแฮงปานนั้นพู้นบ่คิดในใจแบบเราเยียงแว่นก็
เออ
โดย
แม่นความเขาได้ แต่ก็
โดย
ก็เลยคิดว่า หาแนวรักษาเขาสิเฮ็ดแนวใดดีก็ถามหมู่หลายคนได้ปรึกษาอยู่ว่า
อืมโดยโดย
สิเฮ็ดแนวใดมันจั่งสิดีนะ
อือๆ
ผู้บางคนก็บอกว่าบ่ให้นอนดึกแล้วก็ให้กินน้ำหลายๆบางทีก็อาจจะเป็นสภาพภายในเราเนาะมันบ่ดีก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
อืม แม่น
โดย
กับบวกกับเราแพ้นำเดะ
โดย อื
เขาบอกว่าบ่พาวใส่ครีมอิสังหั้นนะย้านว่าย้านมันแพ้เนาะตอนนี้มันมันมันอักเสบอะมันติดเชื้อนะ
ม โดย เอออย่ามันติดเชื้อเนาะ
ก็เลยให้
อ่า
มันติดแล้วบ่จักมันจั่งเป็นฮอดขนาดนี้นะน่าจะติดเชื้อแหละ
เออโดยโดย
บ่ถึงบ่ถึงขั้นว่าติดเนาะเพียงแต่ว่า อ่าคันอบหลายมันก็สิขยายขยายขยายออก
มันมันอักเสบเนาะ
แต่ตอนนี้เราบ่ได้อบมันก็สิเริ่มจางลงแหน่จักหน่อยนั่นแหละ
กับมันมันก็ค่อยยุบลงแล้วมันเหลือแต่
โดย
โดย
แป้วดำบัดนี้นะ
โดยแม่นนั่นแหละ
อืมโดยโดย
แต่ถ้าว่าเราอบอีกอ่าอบต่อๆไปมันอาจสิขึ้นอีกหั้นนะเพราะว่ามันยังอ่าหายบ่ขาดเนาะว่าแล้วก็
แม่น
แม่น
โดยนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าหยุดงานเนาะ
อื
ก็มีหลายอย่างอยู่
แล้วอ่าเป็นแนวใดเรื่องอ่าหัวใจ
ม โดย
โดยแม่นจุดประสงค์เลยมื้อนี้
ได้คนโอ้คนลมที่ตกลงปลงใจหรือ
โดยโดย
เรื่องหัวใจก็
ยังเนาะ
ก็ยัง คือเก่า
อ่ายังคือเก่าเนาะ <laughs> โดย
ยังคือเก่าอยู่ มีคนโอ้คนลมปกติเนาะ
ก็มีอยู่คนโอ้คนลมก็แต่ว่าเราก็ยังแบบยังเบิ่ง
ศึกษาเบิ่งใจกันไปก่อนบ่
ยังเบิ่งยัง ยัง
อ่
มีแล้วบ่แบบอ่าคนพิ
ศึกษา
า
เศษที่จ้องไว้
คนพิเศษก็ก็มีแล้วแบบแบบ
ต้องจ้องไว้เล็งๆไว้ก่อนเนาะ
เออเล็งๆไว้ <laughs> ยังยัง
อ่
อ๋อ
เล็งอยู่
า <laughs> โดยโดย
แต่ว่ายังบ่แน่ใจว่าเพิ่นจะแบบว่าฮักเราแท้บ่เนาะ
อืม เราก็ แม่นเราก็ยังแบบว่าบ่แน่ใจเพิ่นแล้วเพิ่นก็อาจจะยังบ่แน่ใจเราหั้นนะ
โอ้
แต่ก็ยังแบบยังเออยังแบบ
โดย
เว้ายังลมกันอยู่
โดย
แต่ว่าก็ยังบ่ถึงขนาดว่าสิตกลงปลงใจแล้วก็ปิดใจเนาะ
แม่น
ขอเวลาอ่าศึกษาดูใจกันก่อนจักเล็กจักน้อยว่าซั่นซะ
แม่น
อืมอือๆ
แล้วรู้จักกับเพิ่นมาดนแล้วบ่
รู้จักกับเพิ่นบ่
โดย
ก็ ก็น่าจะโดนเติบแล้ว
ตั้งแต่เปิดใจ
อืมโดยโดย
เนาะ
โอ้ ก็น่าทักทักหาแต่ละคนแหละ
โดย ก็คือเป็นหนุ่มฝั่งไทยแม่นบ่
ทางไทย
อ่าโดยโดย
ส่วนหลายที่คุยนี่มีแต่ฝั่งไทยเบิดบ่หรือว่าอ่าฝั่งเราก็มี
ฝั่งเราบ่มีมีแต่ฝั่งไทย
อ
ส่วนหลายื
มโดยโดย
เป็นเป็นจั่งใดมันเขาบ่ทักเข้ามาเองหรือว่าจะเลือก
ฝั่งเรานี่บ่ อันผู้บ่าวฝั่งเรานี่บ่
หนุ่มลาวแม่น
โดย
บ่เห็นเพิ่นทักมาเลยเดะบ่ได้มีเดะ
บ่มีเลยบ่ผู้บ่าวลาวเรา
เอ อโดยโดย
ส่วนหลายมีแต่ทางฝั่งไทยเพิ่น
นั่นแหละ หลายคนก็ว่าเป็นหยังคือบ่เลือกหนุ่มลาวคือกันเพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
ก็ญ้อนมันบ่มีเดะจ้ะมันบ่มีคนที่ทักเข้ามาเลยหั้นน่ะสิให้เลือกจั่งใดประมาณนี้เนาะ
เนาะ
โดย
ก็บ่บ่ได้มีผู้ใดทักเข้ามาเลยเดะอัน
สิให้ สิให้เราทักไปหาก็สิเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ
หนุ่มลาวนั่น
<laughs> โดยโดย
แต่ก็อันบางทีก็บางคนก็ทักเข้ามาก็บางบ่ได้บ่บ่ได้ตอบเนาะเพราะว่าส่วนหลายเราก็บ่มีเวลากับอีกอย่างหนึ่งก็โทรศัพท์ก็เพแล้ว
อื
ไอ้อัน LINE ที่เคยใช้
ม
LINE เก่าหั้นนะเครื่องนี้มันเพแล้วแล้วแล้วมาใช้เครื่องนี้
อ่า
ใช้เครื่องนี้ก็ก็ปานๆกันหั้นแหละ
โดยโดย
หน้าจอก็อุ่นเลยเนาะ
แล้วก็เลยเปลี่ยน ก็เลยแบบบ่มีผู้ใดทักเข้ามานะเพราะว่าเราเปลี่ยน
โดย
LINE ใหม่เด้
นี่ก็เครื่องของเจ้าเองบ่นี่นะ
อืม
ก็เริ่มเป็นของตัวเองแล้วแต่กี้หั้นเป็นของหลาน
โอ้
อ๋อ
แล้วใช้มาโดนแล้วก็เริ่มสิเป็นของข้อยแล้ว
โดยโดย <laughs> ก็ยึดของร้านมาก่อนเนาะ
ช่วงนี้เอาของร้านมาก่อนเนาะ
ยึดมาก่อน
โทรศัพท์ตายแต่โดนแล้ว
โดย
โดนเติบแล้วเกือบสิเข้าเดือนแล้วบ่จัก
โอ้แสดงว่าใช้เครื่องนี้มาโดยตลอด
แม่น
ไผที่ว่าทัก LINE มาแล้วบ่ตอบนั่นคือแบบเป็น
อืม
LINE เก่า
แม่น LINE เก่า
โดย
โอ้
อันนี้ใช้ LINE ใหม่ตอนนี้นะ
โดย LINE ใหม่นี่เฟซเก่าบ่
เฟซนะเฟซเก่าแต่เป็นเป็น LINE ใหม่เพราะว่าเฟซนะจื่อรหัสเด้จื่อรหัสเฟซแล้วก็เลยเอาเอาเข้าเครื่องนี้ได้
อืมโดยโดย
อาๆ
โดย
สำหรับเบอร์เด้อสาอันสามี
เบอร์ก็ใช้เบอร์เก่าหั้นล่ะ
อ๋อเออๆเปลี่ยนนี่มีแต่ LINE อย่างเดียวเนาะ
อืมโดยโดย
แม่นมีแต่เปลี่ยน LINE หากส่วนหลายก็บ่ได้เห็นเพิ่นโทรเข้ามาทางเบอร์เนาะ
โดย
ส่วนหลายมาทางไหนส่วนหลาย
ส่วนหลายน่ะทาง LINE ส่วนหลายทางเฟซก็บ่หลายปาน
อ๋อ
เออโดยโดย
ใด
แม่นส่วนหลายหนุ่มไทยเพิ่นมักเล่น
มาทาง LINE
LINE
โดย
ทาง LINE แหละ
บางทีทางเฟซก็หาสื่อบ่พ้อแบบนี้หั้นนะ
แม่น
ทาง LINE มันสิง่ายกว่า
เฟซ ทาง LINE แล้วเราได้ ไอ ดี เนาะกับได้คิว
โดย
อาร์ code แล้วมันสิง่ายกว่า
โดย
เฟซผัดพิมพ์เข้าไปผัดมันบ่แม่นเดะเนาะมันแบบชื่อคือกันหลายเฟซ
อืม แม่น
โดยสรุปแล้วก็คือเรื่องหัวใจนี่ก็ยังเปิดไฟเขียวไว้อยู่บ่
ก็ยังเปิดอยู่
เออเออๆไผที่แบบว่าจะเข้ามาใหม่เนาะก็ยังสามารถโอ้ลมได้เนาะอ๋อเพราะว่าเพิ่นก็ยังเปิดรับคือเก่าหั้นแหละทุกคนเลยยังบ่พ้อคนที่แบบมั่นใจนะยังบ่มั่นใจประมาณนี้คนคุยน่ะพอแล้วเนาะแบบว่า
<laughs>
คนคุยพอแล้วพิเศษก็มี
พิเศษก็มี เออ
แต่ก็
โดย
ก็ยังบ่ได้ถึงขั้นว่าอ่ะสิออกสื่อหรือว่าปลงใจมั่นหมายหาเพียงคนเดียวเนาะ
แม่น
ก็ยังเบิ่งใจกันนั่นแหละทุกมื้อนี้ก็ได้อืม
โดย
แล้วทางสนิทคิดว่าอาจสิเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ไปดนส่ำใดเนาะ
ก็ยังบ่รู้เพราะว่าแบบว่าเราตอบอนาคตบ่ได้เนาะ
โดย
แบบว่าอั่นบางทีก็สมมุติว่าแบบปุบปับก็มีเดะซะเนาะบ่รู้
เนาะ
โดยโดย
เด้บางทีก็อาจจะไปเรื่อยๆ
โดย
เพราะว่ามันอนาคตเนาะเว้าบ่ได้
อ๋อ โดยแม่น
ว่าสิเป็นแนวใด
โดย
ถ้าว่ามื้อหนึ่งนี่ตกลงปลงใจคบกันแล้วนี่ก็คือสิแจ้ง เอฟ ซี บ่สะดวกแบบว่าออกมาแจ้ง เอฟ ซี บ่ว่าหนุ่มคนนั้นเป็นฝ่ายเป็นไผ
เราต้องถาม
อยู่ไส
ก็แจ้งแต่เราต้องถามอันอีกฝ่ายว่าเพิ่นน่ะแบบว่าเออแม่นต้อง
สะดวกบ่
ออก
โดย
แม่น
ออกสื่อบ่ว่าจั่งใดเนาะ
โดย
เราก็ต้องแบบว่าถามทั้งสองเนาะทั้งสอง
โดย
โดย
ฝ่ายว่าเพิ่นเต็มใจบ่หรืออิหยังเต็มใจให้ออกอิหยังบ่
โดย อืม โดย โดย
ก็คืออ่าได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบ่
เห็นแล้วเพิ่นก็โทรหาอยู่
ก็คือโทรหาบ่บ่ได้มาหาบ่
อืม โดยโดย
มาบ่บ่เพิ่นยังบ่เคยเพิ่นยังบ่เคย
<laughs>
อ๋อ
มา
ก็มีแต่ลมกันอย่างเดียวเนาะ
ก็คือ
มีแต่มีแต่
ผ่านอันโลกโซเชียลออนไลน์นั่นแหละเนาะ
แม่นเพิ่นก็แชตเล่นนำโทรหาทักหา
เอ อ โดยโดย โดย
แบบเพิ่นเองก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็บ่ค่อยว่างปานใด
โดย อืม
ต่างคนก็ต่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะนะ
แล้วเวลานี่พอสิตรงกันอยู่บ่กับเวลาเพิ่น
บางทีก็บ่ตรงบางทีก็ตรง
อ๋อ
บางทีเพิ่นอาจจะว่างแต่เราบ่ว่างจั่งซี้นะ
อืม
อ๋อโดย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 
โดยโดย ก็แล้วแต่บางมื้อเนาะ บางมื้อก็ตรง
นี่แหละอ่าคุยกับคนมีเวียกมีงานสิได้เข้าอกเข้าใจกันเนาะ
อ่า โดย
อ่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเราก็เฮ็ดเวียกเวลามันก็อ่าแล้วแต่เพิ่นกำหนดให้เนาะเวียกเราสิพักตอนใดหั้นนะ
แม่น
โดย แม่นแหละเนาะ อืม
แล้วเจ้าลานี่แบบว่าลาพักจักมื้อสนิท
ความจริงเพิ่นก็ให้ลาแต่สองมื้อ
อ๋อ
ความจริงอะ
แล้วมื้ออื่นนี่
แต่ว่าแต่อันนี้ก็กลายแล้วเกินแล้ว
เออโดยโดย <laughs> โอ้เกินแล้วบ่
ลาเกินแล้ว
โดย
บ่รู้ว่าเพิ่นสิปลดมื้อใดแต่ว่ายังติดต่อหาเพิ่นอ
อืม
แล้วมื้ออื่นนี่สิไปบ่หรือว่าจั่งใด
ยู่ มื้ออื่นนี่ยังยังคิดอยู่ว่าสิไปบ่หรือบ่ไปยังเว้าบ่ได้คันตอบว่าอ้อมผัดใจว่าอยากไปอีกเดะซะก็เลยแบบบ่บ่ขอตอบบ่บ่บ่เว้าเนาะย้านแบบ
อื ม โดยโดย โดย อื ม
โดย
คันเว้าไปผัดเราแก้ไขคืนบ่ได้เด้บัดนี้
โดย โดยแม่น
ก็ ถ้าเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดอ่าไปบ่ได้ก็หยุดงานเนาะ
แม่น
อ่าแล้วว่าแล้วแต่เพิ่นน่ะแต่เพิ่นตัดสินใจแบบว่าอ่าปลดอ่าทางสนิทออกเลยก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
ถ้าเพิ่นปลดก็บ่ได้ไปได้อยู่
อ๋อ
โดย
เรือนบัดนี้ก็
ก็เราก็จำเป็นเนาะสุขภาพเราหั้นล่ะก็
เราเองเราก็ห่วงสุขภาพเราคือกันแบบกับใบหน้าอีกเดะ
อืม โดย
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 มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า
อืม
อืม
ค่อนข้างว่าใช้ความคิดหลายอยู่เนาะ
อืม มันก็เป็นเรื่องใหญ่เดะแต่มันเกิดขึ้นกับใบหน้าเนาะไผก็รักษาหน้าแบบส่วนหลายเราเนาะก็แบบนี้แหละ
โดย แม่น แม่นแม่น โดย
มันมีอาการแบบแสบอยู่บ่
เวลาอาบน้ำแล้วนี่แสบกับอาบน้ำมาแล้วเนาะล้างหน้ามา
โดย
ล้างหน้ามาแล้วแล้วเราสิใส่เครื่องสำอางเนาะใส่ใส่อันแบบทาเครื่องสำอางนั่นแหละ
โดย
โดยโดย
โดย
เวลาเราทาเข้าไปแล้วมันแสบมันจะแสบ
โอ้ โอ้โอ้
แสบแล้วมันมันจะเป็นรอยมันเป็นหัวแดงๆแดงๆแดงเต็มเบิดแถวนี้นะ
มันก็ปืนเนาะปืนอ่าปืนแดงหั้นแหละ
อืมโดยโดย
บัดเวลาเราเอาทาแป้งเข้าไปอีกบัดนี้ทาทาแป้งเข้าไปกับมันก็สิเป็นแบบนี้เป็นรอยแบบนี้แหละ
อื
โดย เหมือนว่า
แต่ว่ายามกลางคืนก็ บ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้ใช้หยังมีแต่ใช้แบบ
อืม
แบบอันแนวที่มันบ่แพ้ง่ายบ่
โดยโดย
แบบใช้ตัวธรรมดาเอา
อา
แล้วได้อ่าไปปรึกษาทางแพทย์เพิ่นอยู่บ่
ยังยังบ่ได้ไปหาหมอ ยังบ่ได้ไปปรึกษามีแต่แบบว่า
อืมโดยโดย
เบิ่งเบิ่งใน YouTube ว่าเราสิแก้ไขแนวใดหั้นนะแล้วก็ลองลองเบิ่งใน YouTube ว่าเออเพิ่นก็สอนวิธี
โดย โดย
<laughs> ย้านว่าไปหาแพทย์โดยตรงแล้วเพิ่นสิแนะนำให้ดีกว่านะเนาะ
<laughs>
ก็มีหมู่ก็บอกอยู่ว่าถ้าว่าไปหาแพทย์ก็ มันแบบมันก็จะเสียเงินนะนะเสียเงินแบบว่าเราเราไปกวด
โอ้โดย โดยค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะ
แม่น ไปเราไปน่ะเพิ่นเอาเทื่อละเลยเดะ ไปเทื่อใดก็เพิ่นก็เอาเทื่อนั้นเลยคือว่า
อื ม โอ้ โดยโดย
สี่พันหรือสามพันไปเทื่อใดก็ได้
โอ
ประมาณนี้หมู่ว่านะ
้โดย โดย
เราเข้าอั่น จักเข้าหยังแล้วลืมแล้วหมู่
คลินิกบ่
คลินิก
หรือว่าศูนย์ความงาม
ประมาณจักอิหยังนั่นนะลืมเลย หมู่บอกหั้นนะก็เลยเออว่าถ้าได้เงินก่อนเดี๋ยวจะไป
<laughs> โดยโดย
นี่ก็คือทางหมู่แนะนำมาซึ่งหมู่เอง
ปรึกษา
โดย
ก็เคยไปเฮ็ดมาแล้ว หรือเคยไปรักษามาแล้ว
หมู่ก็บ่เคย บอกแต่แบบว่าเขาก็อาจจะมีคนลืมคนหยังแล้วเขาเว้า
อืม
อ๋อ
ต่อๆกันมาหั้นนะ
โดยโดย
ผู้ที่เคยไปหั้นนะ
แม่น
โดย
แล้วก็
เพราะว่าเพิ่นรักษาจนหน้าเราเซาพู้นเดะ
แม่น
แต่เดือนหรือว่าอิหยังเพิ่นก็ต้องมีการนัดพบเนาะเพราะว่าต้อง
เพิ่นนัดเทื่อใดเรา
แม่น
ติดตาม
ก็ต้องได้เสียตลอดแม่นบ่สมมุติว่าเราไปหาเพิ่นเทื่อใดเราก็ต้อง
แม่
โดย
เสีย
คันไป
แม่นแม่น
ตลอด
มันได้เสียโลดเนาะ
อืม
อ่
ไป
สมมุติว่าเรามีมีเงินครบซะตอนนี้เนาะไป
า โดย
จ่าย
รอบหน้า
โดย
บัดรอบหน้าได้ซะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เงินมันบ่มีอันนี้
<laughs> โดยโดย
ก็เลยแบบโอ๊ย รักษาวิธีนี้ไปก่อน
โดยโดยโดย
โดยอ่า
ก็รักษาก็ให้ระวังไปนำเนาะ
ผู้บาง แม่น
แม่น
ย้านว่ารักษาไว้ว่าติดเชื้อกว่าเก่าแฮ่งแหละ
อืมอืมอืมแม่น
โดย
คือปัจจุบันนี้ก็รักษาด้วยการอั่นทาน้ำเกลือเช็ด
แม่นเอาน้ำเกลือเช็ดแล้วก็
ทำความสะอาดเนาะ
อืม โดย โดย
หมั่นล้างหน้าตลอด
โดย
คืออากาศร้อนน่ะหมั่นล้างหน้าตลอดอันนี้คันยามหนาวเนี่ยก็
โดย
ล้างตอนช่วงสี่โมง
อืม
สี่โมงแล้วไปล้างหน้าล้างเครื่องสำอางออก
โดย
โดย แล้วก็บัดเราสินอนอีกเราก็ล้างอีก
อืมโดยโดย
อาบน้ำ
โดย โดย
ล้าง
อืม
เพิ่นบอกให้ใส่ขี้หมิ่นมามันดึบแป้วอะ
บ่
ที่มีนั่นเหลืองๆน่ะบ่
แม่นขี้หมิ่น
ลองแล้วบ่
มันบ่มีขี้หมิ่นก็เลยบ่ได้ยังบ่ได้ใช้ก็อยากลองใช้เบิ่ง
เอ
อ๋อ
อ โดย โดย
ก็ส่วนหลายก็เคยเห็นเขาเจ้าใช้อยู่เนาะอันที่มี
แล้วอันว่านหางจระเข้เดะเคยลองอยู่บ่ เห็นว่ามันดึบรอยได้เนาะ มันรักษาเรื่องทางสิวนี่
ว่าน ว่านหาง ว่านหางจระเข้
โดย
ยังบ่ได้ใช้บ่มีคือกันอันนี้ก็
มันก็มีเนาะอ่ะหลายคนหลายบอกหลายคนหลายเซาหั้นแหละ
เอ อโดยโดย
แม่น
วิธีแต่ละคน
โดย
หลายคนก็แนะนำมาได้ว่าให้ใส่แบบใส่ยาต้านเชื้อหั้นเดะ
<laughs> โดย
อ่าเนาะ
อ
แบบเวลาเราบีบ
ื ม
บีบหัวสิวออกเบิดแล้วมันจะเป็นแดงๆเนาะแล้วเราก็
โดย โดย
นั่นมันมันง่ายคือขาเสื้อหั้นแหละ
แม่นใส่อัน
โดย
ใส่ยาต้านเชื้อผสมกับน้ำสะอาดหั้นนะแล้วเรามาทาใส่หน้าแล้วตื่นเช้ามามันตกเกล็ดว่ะ ก็ลองเบิ่งก็ตกเกล็ดคือเขาเว้าอีหลีเดะ
อืม
ก็คือได้ผลอยู่เนาะ
โดยโดย
แม่นได้ผลอยู่ แล้วมันถ้าถ้าว่ามันยังเหลือแต่จุดด่างดำแล้วเราน่ะหาวิธีรักษามันใส่ครีมใส่หยัง
อืม โดยโดย
ไป
โดย
ให้มันลึบแป้วเด้ลึบแป้วลึบหยังนี่นะ
โดยโดย
โดย
ว่าอะไรก็มันก็เกิดจากหลายๆปัจจัยเนาะ
แม่น
บางทีเราก็พักผ่อนบ่เพียงพอกันแต่ว่ามาก็ดึกหั้นนะ
แม่น
แม่นมันหลายหลายอย่างปนกัน
ตื่นมาตื่นแต่เช้า
โดย
อืมนั่นแหละ
กับบางทีก็อาจจะเป็นแบบสุขภาพภายในเราบ่ดีลำไส้อักแบบลำไส้อักเสบหรืออิหยังประมาณนี้แหละเขาก็ยังเว้าอยู่
โดย
โดย
บางทีก็เขาก็ให้แบบแนะนำว่าให้กินแบบดีท็อกซ์อิหยังหั้นนะ
เอ
โดย
โดยโดยที่ว่าดีจากภายในสู่ภายนอกเนาะ
อโดยโดย
แม่นมันก็อาจจะเกิดจากภายในกับแบบเราพักผ่อนบ่เพียงพอแล้วก็เราแพ้แหน่
อืมโดยโดย
โดย
หลายอย่างปนกัน
โดย
<laughs> มันเลยเป็นแบบนี้
โดย
สิ่งที่หนักใจที่สุดเรื่องอ่าในตอนนี้ก็คือเรื่องหน้าเนาะ
แม่น
อื
โอ้ย
เรื่องหน้าหนักใจ
มโดยโดย
แล้วอัน
แรง
ทางหนุ่มที่คุยทุกมื้อนี้เพิ่นรู้อยู่บ่ว่าอันใบหน้าสนิทเกิดแบบนี้นะ
รู้เพราะว่าก็บอกเพิ่นว่าหน้าเป็นสิวเป็นหยังแบบบ่งามอิหยังนะหน้าตาเรามัน
โดย
โดย
บ่ดีจั่งซี้นะ
วิดีโอคอลอยู่บ่ล่ะ
โดย
เพิ่นก็
เวลาคุยกัน
มีถ่ายรูปให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
ว่าหน้าเป็นแบบ
แล้วเพิ่นว่าจั่งใดบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นก็ว่าเออแบบเออรักษาไปว่าแบบว่าแบบว่าบ่เพิ่นก็แนะนำแบบเนาะเพิ่นก็ผู้ชายเพิ่นก็บ่รู้หยังหลายเนาะ
โดย โดยเลย
เพิ่นก็มีแต่บอกว่าเออแบบให้เรารักษาแหล้วเนาะแนวใดมันดีเรา
โดย
โดยอืม
ก็เฮ็ดเอาหยังประมาณนี้
มันหากก็มีโอกาสเซาอยู่เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยแล้วนะ
โดย
แม่น
โดย แม่น บ่คือรุ่นแต่
อ่าโอเค
ก็น่าจะดีมีหมู่บอกว่า
กี้เนาะ
โดย
เป็นปีพู้นจั่งเซาว่าหมู่ทักมาหาว่าหน้าเป็นแรงนะเขาก็เป็นคือกันว่ะจนเป็นปีพู้นแหล้วจั่งเซา
เอ อโดยโดย โดย
ก็บ่แน่เนาะถ้าสนิทรักษาเนี่ยด้วยวิธีถูกต้องก็จะอาจจะบ่ฮอดปีก็ได้
เนาะ
โดยแม่น
อ่าอาจจะอยู่ในอาทิตย์หรือว่าอยู่ในเดือนนี่แหละประมาณนี้คันรักษาถูกวิธีมันเนาะ
โดย
อ่าโอเคเนาะทุกคนอ่า
โดย
เราก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเพราะว่ารบกวนเวลาทางเพิ่นก็โดนพอสมควรเนาะ
โดย โดย
ให้เวลาเพิ่นพักผ่อนว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดยแม่น
อืมเพิ่นก็บ่ค่อยสบายแหน่ว่าซั่นซะ
โดย
อืม
โดยสบายดี
โดยสำบายีดี
สบายด
โอเคเนาะทุกคนเนาะทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็ได้เข้าไปโอบไปล้มน้ำสาวนิดเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะซึ่งปัจจุบันนี้เนาะหัวใจของเพิ่นก็ยังเปิดไฟเขียวคือเก่าเด้อทุกคนเด้อฝากถึงหนุ่มๆเนาะที่ว่าอยากโอ้อยากล้มน้ำสาวนิดเพิ่นก็สามารถทักทายเข้ามาหาสาวหล้าน้อยอินดี้ได้เนาะสาวหล้าน้อยอินดี้ก็ยิ่งดีเป็นสะพานแห่งความรักให้ทุกคนเลย ซึ่งทางสาวนิดเฮาก็เพิ่นพักเวียกไล่สองสามมื้อได้ละทุกคนเลยเนื่องจากว่าเพิ่นบ่สบายเนาะก็เรื่องราวของเพิ่นก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละทุกคนเลยเฮาก็ได้ฮู้ไปพร้อมๆกันแล้วเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ เอฟ ซี ที่ว่าเบิ่งคลิปของสาวหล้าน้อยตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อทุกคนเด้อสาวหล้าน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี